ไลฟ์อยู่นะครับ เริ่มที่วินาทีเท่าไหร่นะครับ
กดศพนี้เลยเหรอ
มันก็จะมี bitrate บอกนะครับ เพราะว่าเราตั้ง bitrate ไว้ แปดพัน นะตรงนี้นะครับ แล้วก็จะมีบอกว่า เราใช้ ซี พี ยู ไปเท่าไหร่กี่ เอฟ พี เอส ตอนนี้นะฮะ เราก็จะเข้าไปที่ตัวเบราว์เซอร์ที่เราเปิด
มันไม่ยอม stay dead ไม่ยอม stay dead
YouTube ไว้นะท่านผู้ชมเดี๋ยวขอดูก่อนนะ เปิด YouTube ไว้นี่เห็นไหมเริ่มหมุนมาแล้ว อันนี้ก็เป็นการเชื่อมต่อไปที่ YouTube เป็นที่เรียบร้อยนะฮะท่านผู้ชม มันยังไม่ถ่ายทอดสดนะครับท่านผู้ชม ถ้าเรายังไม่กดคำว่ากดถ่ายทอดสดด้านมุมบนขวามือนะท่านผู้ชมเห็นไหมปุ่มนี้นะครับ นี่ยังไม่ยังไม่ได้กดนะท่านผู้ชม ผมก็จะทำการกดถ่ายทอดสดไปนะฮะท่านผู้ชม กดถ่ายทอดสดเลย ปึ๊บมันก็จะขึ้นถ่ายทอดสดเป็นแบบนี้ขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะท่านผู้ชมเราก็สามารถที่จะเข้าไปดูได้ว่าใน
ไม่ไหวแล้ว
Analytics ตรงนี้นะครับว่ามีการดูกี่คนนะครับผู้ชมจำนวนเท่าไหร่แล้วก็จะมีช่องแชทบอกตรงนี้นะครับการปิด
ฟอร์มอันนี้คือฟอร์มแบบเล่นตอน ชิงแชมป์เลยเนี่ย
stream นะฮะท่านผู้ชม วิธีการง่ายๆก็คือมาที่ตัวควบคุม YouTube ของเรานะครับท่านผู้ชม ก็คือตัว YouTube ที่เราเปิดไว้ตอนแรกนะ นะฮะไปที่คำว่าสิ้นสุด stream นะฮะท่านผู้ชม กดสิ้นสุด stream แล้วก็กดสิ้นสุด stream นะครับ
รู้อ่ะ
สักพักมันก็จะหายไปนะฮะเห็นไหมสิ้นสุดการ stream แล้วนะครับท่านผู้ชม แล้วเราก็กลับมาที่ โอ บี เอส ของเรานะครับ กดหยุดนะฮะ หยุดสตรีมมิ่งไปเลยปึ๊บ มันก็จะดับไปแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะท่านผู้ชม ก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับ วิธีการ stream เกมบน YouTube นะครับ ง่ายๆนะครับ สามารถทำได้ด้วยตัวเอง ซึ่ง YouTube นะครับ ใครที่เปิดสร้างรายได้ได้แล้วนะครับท่านผู้ชม มันก็จะเป็นข้อดีสำหรับคนที่ stream นะครับ เราสามารถที่จะแทรกโฆษณาไปได้นะครับ หรือว่ามีการเล่นของโฆษณาโดยอัตโนมัตินะครับ เราก็จะได้เงินจากโฆษณานั้นไปอีกหนึ่งทางนะครับท่านผู้ชม ซึ่งมันก็เป็นข้อดีมากๆสำหรับคนที่ stream บน YouTube นะครับ และถ้าหากใครเห็นคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับ Big Coke Channel เพื่อได้เป็นกำลังใจให้เราได้ทำคลิปดีๆแบบนี้ต่อไปด้วยนะฮะ การทำคอนเทนต์ทุกอย่างนะครับ ก็ค่อนข้างที่จะมีต้นทุนนะครับ ช่องเรานะครับก็ยังต้องการคนที่สนับสนุนช่องอยู่เหมือนกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นช่องทาง donate ผ่าน True Wallet นะครับ TipMe นะครับ
ระเบิดไฟไก่ย่าง
หรือว่าเป็นกดสมัครสมา
โอ้ย เฮ้ยระเบิดไฟแม่งแรงมากอะ
แข็งมากมาก
แรงเกิน
ผมมียาศพผมมียาเยอะเลย เดินเข้ามาในบ้านแล้ว บ้านเราอะนะ ใช่ใช่เนี่ย แต่ศพผม
เปล่าคือ กูกูหันจอไปดูอย่างอื่นได้วะแม่ง
ทำไม ไม่เป็นไรพี่
รู้หมดเลยรู้หมดเลยเนี่ย
ชิวชิวพี่ชิว
เอาว่ะ ดื่มว่ะ จงดื่มเถอะท่าน จงดื่ม
ใช่เหรอ
ข้างขวาป่ะเมื่อกี้ได้ยินขวาวะ